สวัสดีครับ มาพบเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ โบสขายรถยนต์มือสองนะครับ วันนี้ก็พบเจอกันในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับคุณลูกค้านะครับ สำหรับรถที่ยังอยู่ในออเดอร์นะครับ ก็ยังมี Vios นะฮะสองคัน นะครับ มีท้ายโด่งหนึ่งคัน แล้วก็มี Cedia หนึ่งคันนะครับ ทั้งหมด สี่ คันนะครับ รถที่ยังอยู่ในออเดอร์นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบ รุ่นใดเป็นพิเศษก็สามารถเข้ามารับชมในช่องของโบสขายรถยนต์มือสองได้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับคุณลูกค้าผมขออนุญาตอัปเดตรถเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ เป็น Toyota Corolla Altis นะฮะ ตัวนี้เป็น รถยนต์ปี สองพันสี่ นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก อี วี วี ที ไอ นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวเจ้าของเดียวเลยนะครับนะฮะคุณลูกค้าเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับ บอกได้เลยว่าเครื่องดีมากๆนะครับ เครื่องดีมากช่วงล่างดีมากยางสภาพดีทั้ง สี่ เส้นนะครับ รถบ้านแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เคยชนไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ เรามารับชมบรรยากาศรอบคันกันเลยนะครับ และก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับสำหรับ Toyota Corolla Altis เกียร์ธรรมดานะครับ ก็ตอนนี้นะครับติดจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณลุงจาก หนองงูเหลือมนะครับ คุณลุงบำรุงไทยงูเหลือมนะครับ โคราชด้วยกันนะครับ ท่านก็ได้เข้ามาเมื่อวานนะฮะมาที่ร้านผมนะครับ แล้วก็ทำการจองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้ผม โอนเปลี่ยนแปลงชื่อให้เป็นชื่อของคุณลุงบำรุงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ผมก็จะนำรถไปส่งคุณลุงบำรุงในช่วงเช้านะครับอ่ะเรามารับชมบรรยากาศรอบคันของคันนี้กันเลยนะครับ รถคันนี้เป็นมือเดียวนะครับ เจ้าของเดียวนะครับคุณลูกค้านะครับ เจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับ สวยมากนะครับผมนะครับ ต้นทางอยู่ที่นครนายกนะครับ ขับมาเมื่อคืนนะครับ โอ้โห เครื่องดีมากๆนะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากๆ สมบูรณ์มากๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะท่านใดที่ได้ไปนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะครับ รถคันนี้สมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องเรื่องช่วงล่างนะครับผมนะฮะ แล้วก็ส่วนประกอบต่างๆนี่คือสมบูรณ์เลยนะครับนะฮะ แล้วก็จะมาพร้อมกับยางนะครับ ขอบ สิบห้า นะครับผม หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ ขอบ สิบห้า นะครับ แล้วก็คุณลูกค้าจะได้ล้อแม็กซ์สวยๆแบบนี้ด้วยนะครับผมนะครับ โอ้โห คุ้มค่า คุ้มราคากันอย่างแน่นอนนะครับ อ่า เราไล่ไปชมบรรยากาศสีของตัวรถ กันเลยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ปลายนิ้วของผมนะครับผมก็จะมาพร้อมกับ ชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับผมสวยมากๆนะครับคุณลูกค้าลงตัวมากๆเลยนะครับนะฮะนี่เลยนะครับ แล้วก็ด้าน กระจกนะครับก็จะมีนะครับดูปลายเดียวของผมนะครับมี กันสาดให้นะครับทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายแล้วก็ทั้งขวานะครับ แล้วก็ตัว ชุดโครเมียมนะครับผม ตรงมือเปิดนะครับ หน้ากับหลังนะครับผมซ้ายกับขวานะครับมีครบเลยนะครับ คันนี้คุณลูกค้าเอาไปก็สามารถใช้งานกันได้เลยนะครับไม่ต้องไปซ่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะครับเอกสารมีให้ครบพร้อมโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดด้วยนะครับคุณลูกค้านะครับผมจัดให้อย่างแน่นอนนะครับ นี่เลยครับสวยๆนะครับคุณลูกค้า หนึ่งจุดหก อี วี วี ที ไอ นะครับผม Corolla Altis นะฮะ เป็นรุ่นที่ คนนิยมใช้กันเยอะนะครับคุณลูกค้าเป็นรุ่นที่คนต้องการเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เขานะครับ สาม แซด แซด นะครับ ทนมากนะครับคุณลูกค้าทนมากๆใช้ดีมากๆประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมนะครับ นะฮะได้ไปใช้งานกันคุ้มๆแน่นอนนะครับคุณลูกค้าใช้งานกันยาวๆเป็น สิบ สิบ ปีเลยนะครับ นะฮะนี่เลยนะครับ สวยๆนะครับสีสันผมให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับคุณลูกค้านะครับ รถไม่เคยชนหนักนะนะฮะไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับแล้วก็ไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับ ถ้าคุณลูกค้าซื้อจากผมไปนะครับถ้าไปตรวจสอบเจอว่าเคยชนหนัก เคยติดแก๊สเคยเป็นแท็กซี่ถ้าคุณลูกค้าไม่พึงพอใจนะครับสามารถขายคืนให้กับผมได้ในราคาเต็มเลยนะครับในราคาที่คุณลูกค้าซื้อไปจากผมนะครับแล้วก็เรื่องของการโอนนะครับคุณลูกค้าการโอนผมมีการรับประกันการโอนนะครับโอนไม่ได้คืนรถคืนตังเต็มจำนวนนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับอ่าลำดับต่อไปครับ เรามารับชมภายในครับบอกเลยว่าภายในสวยมากๆนะครับผมนะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบเลยนะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบเลยนะครับคอนโซลสวยๆนะครับไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะครับนี่เลยครับแอร์เย็นมากนะครับคุณลูกค้าแอร์เย็นฉ่ำๆกันเลยทีเดียวนะครับเกียร์ออโต้เข้าครบทุกเกียร์เลยนะครับเกียร์คันนี้สมบูรณ์มากๆนะครับคุณลูกค้านะครับเบรกมือใช้งานได้ครบปกตินะครับ นะฮะเครื่องเสียงเดิมจากศูนย์จากโรงงานนะครับกลับบ้านเดิมไปที่เรียบร้อยนะครับผมเปิดไม่ติดแล้วนะครับคุณลูกค้าก็ค่อยไปหาเปลี่ยนแปลงเอานะครับเพราะทุกวันนี้มันมีพวกจอ Android นะครับจอสัมผัสนะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนเอาได้นะครับพันกว่า สองพัน กว่าครับมีหลายเกรดนะครับก็เลือกเอาตามที่คุณลูกค้าพึงพอใจได้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็เบาะครับสภาพดีเลยนะครับผม นะครับเบาะเป็นเบาะเดิมนี่คือเป็นเบาะหนังนะครับคุณลูกค้านะครับเจ้าของเดิมก็มีการ เอ่อ สวมอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อดูแลรักษาเบาะแท้นะครับผมนะฮะถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบก็ไปถอดนะครับแต่ผมว่าไม่ต้องถอดเลยนะครับตัวนี้ก็คือมันสามารถ ช่วยบำรุงหนังตัวจริงที่อยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับผมนะครับคันนี้หนังของของเบาะแท้ๆก็คือเป็นหนังแท้นะครับคุณลูกค้านะครับเป็นหนังแท้หนังเดิมจากศูนย์เลยนะครับผมนะครับ โอเค ปึ๊บ มาดูประตูหลังฝั่งซ้ายครับ นี่ครับคุณลูกค้าสวยมากนะครับภายในผมให้สวยมากๆเลยนะครับกว้างขวางมากๆนะครับนั่งสะดวกสบายนะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ ราคานะครับจับต้องได้อย่างแน่นอนนะครับคุณลูกค้าอดใจรออีกสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบตอนท้ายคลิปนะครับว่าราคาคันนี้จะสุทธิอยู่ที่เท่าไหร่แต่ผมบอกเลยว่าเป็นราคาที่มันสุดคุ้มแน่นอนนะครับคุณลูกค้าได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับซื้อไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องซื้อไปซ่อมนะครับผมรับประกันให้นะครับนะฮะแล้วก็ ผมมีวารันตีให้คุณลูกค้าหนึ่งเดือนเต็มนะครับรับประกันหนึ่งเดือนเต็มหลังจากที่คุณลูกค้ารับรถจากผมไปนะครับ รับประกันเรื่องของเครื่องยนต์ให้นะครับผมนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ามาดูประตูหลังฝั่งขวาครับนี่เลยครับ สวยมากๆครับคุณลูกค้าภายในสะอาดมากๆเลยนะครับ แผ่นปูพื้นก็เป็นของเดิมนะครับ นะฮะเป็นของ Toyota เลยนะครับด้านหลังจะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยนะครับผมทางซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ไฟเพดานติดครบนะครับและผมชอบอีกหนึ่งอย่างนะครับเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับเราสตาร์ทเครื่องปุ๊บเราเหยียบเบรกเพื่อที่เราจะใส่เกียร์เดินหน้าเนี่ย central lock ล็อกหมดเลยนะครับล็อกทีเดียวเลยนะครับ นะฮะระบบสมบูรณ์มากๆเลยนะครับคุณลูกค้า นะครับอ่ามาดูประตูฝั่งคนขับครับ นี่ครับกระจกสามารถควบคุมได้ที่แผงคนขับได้เลยนะครับ นี่เลยครับ พวงมาลัย power นะครับเบาสบายเลยนะครับเดิมๆเลยนะครับคุณลูกค้านะครับพวงมาลัยไม่มีช้ำเลยนะครับ นะฮะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดท้ายเปิดหัวนะครับเปิดท้ายเปิดหัวนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะออนสวิตช์ตรงนี้ไว้นะครับ ระบบเข็มเรือนไมล์ขึ้นครบเลยนะครับคันนี้คุณลูกค้าครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น โลนะครับเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมอย่างแน่นอนนะครับซื้อรถกับผมไม่มีการกรอไมล์อย่างแน่นอนนะครับ นะฮะ อ่า เรามาดู ด้านท้ายกันบ้างครับ ฝาท้ายนะครับผม นี่เลยครับคุณลูกค้า ฝาท้ายสวยๆนะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับโตโยต้ายังอยู่ครบเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ ขอย้ำอีกรอบหนึ่งว่ารถไม่เคยชนหนักแน่นอนนะครับคุณลูกค้านะครับด้านหลังสวยมากนะครับผมแผ่นปูพรมนะครับผม ด้านข้างนะครับซ้ายกับขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับผมมีครบเลยนะครับแล้วก็ ยางอะไหล่กับแม่แรงมีให้ครบครันอย่างแน่นอนนะครับนี่เลยนะครับสวยๆเลยนะครับ ยางอะไหล่สภาพดีเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ นะฮะได้ไปคุ้มๆเลยนะครับโอเคครับ ลำดับต่อไปเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างครับคุณลูกค้า อ่าเรียบร้อย มาดูกันนะครับว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะครับลูกค้าจังหวัดไหนจะได้เป็นเจ้าของนะครับ นะไม่ต้องห่วงนะคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับถ้าไม่สะดวกเดินทางมารับผมบริการส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ส่งได้ทุกวันทุกเวลาด้วยนะครับผมส่งได้ทุกจังหวัดด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนครับ ฝากระโปรงหน้านะครับลูกค้าเดิมแท้แน่นอนนะครับโตโยต้าก็ยังอยู่เช่นเดียวกันนะครับ นะฮะ ห้องเครื่องสวยๆครับสิบหกวาล์วนะครับ หนึ่งจุดหก อี วี วี ที ไอ ตัวนี้ตัวประหยัดน้ำมันเลยนะครับผมนะครับ นี่เลยนะครับผมหน้าตานะครับชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องครับ จี เอส แบตเตอรี่นะครับผมสตาร์ททีเดียวติดนะครับ อ่าลำดับต่อไปเราไปสตาร์ทเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับลูกค้า ไปกันเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม นะครับ เครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับคุณลูกค้านะครับ เสียงเครื่องเงียบๆนะครับ เครื่องดีมากนะครับคุณลูกค้าไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สนะนะฮะ มาดูครับมาฟังเสียงเครื่องครับ นี่เลยครับผม ผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นด้วยนะครับ ดูครับเครื่องไม่ไอไม่พ่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องสมบูรณ์มากๆนะครับคุณลูกค้านะครับผมเครื่องยนต์คันนี้สมบูรณ์มากๆนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์ smooth มากๆนะครับผมนะครับ โอเคครับ ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้านี่คือบรรยากาศรอบคันของ Toyota Corolla Altis นะฮะรถยนต์ปี สองพันสี่ นะครับคุณลูกค้าจดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์หัวฉีด หนึ่งจุดหก อี วี วี ที ไอ นะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับรถบ้านมือเดียวเจ้าของเดียวนะครับเจ้าของเดิมเป็นผู้หญิงนะครับรถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับเอกสารครบพร้อมโอนนะครับคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าไม่สะดวกเดินทางมารับ ผมมีบริการจัดส่งให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านหน้าเรือนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมสามารถไปเก็บเงินที่หน้าบ้านของคุณลูกค้าได้นะครับนะฮะ สนใจโทรเข้ามานะครับคุณลูกค้า ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามาที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับคันนี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับกับราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทจัดไปเลยครับคุณลูกค้า แปดหมื่นเก้าพัน บาทไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับโทรก่อนได้ก่อนครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับวันนี้ผมโบ้พร้อมกับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก อี วี วี ที ไอ ขออนุญาตลาคุณลูกค้าไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปและก็คันต่อไปวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ